จังหวัดมหาสารคามจัดโครงการพัฒนาและขยายเครือข่ายประชาชนด้านการข่าวจังหวัดมหาสารคาม รุ่นที่ สิบหก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ที่อาคารกองร้อยบังคับการและบริการกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดมหาสารคาม นายนราธรสอนประสิทธิ์ปลัดจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาและขยายเครือข่ายประชาชนด้านการข่าวจังหวัดมหาสารคาม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการประกอบด้วย เจ้าหน้าที่และบุคคลที่เคยผ่านการอบรมโครงการดังกล่าว และประชาชนทั่วไปจากทั้ง สิบสาม อำเภอในจังหวัดมหาสารคามจำนวน แปดสิบ คนพันจ่าโททองแดงปินาเก ป้องกันจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่า ที่ทำการปกครองจังหวัดมหาสารคามในฐานะเลขานุการศูนย์ข่าวจังหวัดมหาสารคาม ได้จัดโครงการพัฒนาและขยายเครือข่ายประชาชนด้านการข่าวจังหวัดมหาสารคามต่อเนื่อง เป็นประจำทุกปีปีละหนึ่งรุ่น ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นรุ่นที่ สิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเครือข่ายภาคประชาชน ในการสนับสนุนข้อมูลข่าวสารต่อทางราชการ ในการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในปัญหาต่างๆของจังหวัด อาทิการแก้ไขปัญหายาเสพติด การค้ามนุษย์ ผู้หลบหนีเข้าเมือง แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย และแหล่งอบายมุขผิดกฎหมายอื่นๆ อีกทั้งเพื่อพัฒนาศักยภาพ พร้อมขยายช่องทางการประสานความร่วมมือ ระหว่างประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการแก้ไขปัญหาสังคม และเพื่อใช้เป็นช่องทางในการรวบรวม ประเมินความต้องการระดับพื้นที่ เพื่อใช้เป็นข้อมูลสภาพปัญหาความต้องการ และทัศนคติของประชาชน ต่อการปฏิบัติภารกิจของรัฐบาล เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง ร่วมกับภาครัฐ นำไปสู่ความพึงพอใจของประชาชนต่อไป ซึ่งภายในงานได้รับการสนับสนุนวิทยากร จากสำนักกิจการความมั่นคงภายใน กรมการปกครอง และที่ทำการปกครองจังหวัดมหาสารคาม ในการบรรยายความรู้เกี่ยวกับความสำคัญ และการปฏิบัติหน้าที่ด้านการข่าวแก่ผู้ที่เข้าร่วมโครงการค่ะ